ชาวบ้านแห่หาเห็ดโคนขายสร้างรายได้หน้าฝน ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลปะเหลียน อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ติดเทือกเขาบรรทัด สภาพป่าชุ่มชื้น อุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี เนื่องจากจะเกิดฝนตกบ่อย โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนนี้ เกิดฝนตกเกือบทุกวัน สภาพป่าจึงชุ่มชื้นอย่างมาก เช่นเดียวกันกับสภาพพื้นราบ ซึ่งมีทางบ้านเรือน สวนยาง สวนปาล์มน้ำมันของประชาชน ก็จะมีความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกัน ทำให้ในช่วงนี้ชาวบ้านในพื้นที่สามารถหาเห็ดป่าได้จำนวนมาก โดยเฉพาะเห็ดโคน ซึ่งมักจะพบเจอได้ในช่วงก่อนและหลังวันพระในทุกๆวันพระ ชาวบ้านมักออกหาเห็ดโคน ซึ่งมีอย่างชุกชุมในพื้นที่ ทั้งบนเขาบรรทัด บริเวณเชิงเขา และพื้นที่ราบใกล้บ้านเรือนชาวบ้าน ในสวนยางพารา และสวนปาล์มน้ำมันดังกล่าว
เดี๋ยวต้องหาไม้
ทำให้ชาวบ้านแต่ละรายมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ โดยเฉพาะในช่วง หนึ่งถึงสอง วันพระที่ผ่านมา
ยังมีเลยนะว่าตาดันดันตาดันนู้นค่ะ
ปรากฏว่าชาวบ้านแต่ละรายสามารถออกหาเห็ดโคนได้เป็นจำนวนมาก
เอาเลย
เป็นรายได้เสริมจากยางพารา เนื่องจากฝนตกหนักติดต่อกันนานนับเดือน ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถกรีดยางพาราได้จึงออกหาเห็ดโคน ทำให้แต่ละคนมีรายได้เสริมเป็นกอบเป็นกำ โดยราคาที่ชาวบ้านขายเอง ดอกบานประมาณกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ชาวบ้านหา
ดอกตูมกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท แต่พ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อไปแล้วจะนำไปขายต่อกิโลกรัมละ
แล้วแต่ชาวบ้าน แต่มันก็ได้
สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท ขึ้นอยู่กับราคาที่ซื้อมาจากชาวบ้าน
แต่ส่วนใหญ่เราจะหา
แต่มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย เพราะเห็ดโคนเป็นที่นิยมมากของตลาด นายสุริยะรัตการ หัวหน้าหน่วยพิทักษ์ป่าบ้านตระ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด ซึ่งเดินสำรวจพื้นที่ใกล้น้ำตกโตนตก ก็พบเห็นเห็ดโคนขึ้นเป็นจำนวนมาก โดยบอกกับผู้สื่อข่าวว่า เห็ดโคนในพื้นที่ป่าเขาบรรทัดแห่งนี้ แต่ละปีชาวบ้านสามารถหาเก็บเห็ดได้ปีละหลายรอบ รวมทั้งปีนี้เจอได้ตลอดทั้งปี ซึ่งในพื้นที่เขาบรรทัดพบเห็ดโคนขึ้นเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ดึงขึ้น
บางคนหาได้ครั้งละเป็นสิบกิโลกรัม
นี่ก็ถือว่าสวยแล้ว
ส่วนราคาขายไม่เท่ากัน ชาวบ้านบางคนขายถูกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่หากเป็นดอกพุมหรือดอกตูมขายกิโลกรัมละ
ถ้า
สองร้อย บาท แต่บางคนก็ขายกิโลกรัมละสองร้อยถึงสามร้อย
เขาบอกว่ามันจะไม่ขึ้นต่อเหรอคะ
บาท ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเป็นรายได้เสริม
เป็นเพราะอะไรเพราะว่าเชื้อมันหายไปหรือว่าเพราะอะไรคะ
โดยปีนี้ได้ทั้งปี ส่วนตัวเคยเจอมากที่สุดประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัม เหตุที่หาได้ทั้งปี
แต่ว่าถ้าชาวบ้านเขาส่วนใหญ่ก็คือใช้มือถอน
เนื่องจากสภาพพื้นที่ป่ามีความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ ส่วนเทคนิคในการถอนเห็ดโคน เป็นที่สังเกตเป็นไปตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่สอนไว้ ว่าให้ถอนด้วยมือเปล่า หรือถ้าจะขุดก็ให้ใช้ไม้แหลม แต่อย่าใช้เหล็ก หรือโลหะหรือของมีคม
เป็นเป็นกว้าง
เพราะปีต่อไปเห็ดจะไม่ขึ้นอีกเลย ทั้งนี้ชาวบ้านในพื้นที่ทั้งหมดจึงถอนด้วยมือเปล่าหรือใช้ไม้แหลมขุดดึงขึ้นมา จึงสามารถรักษาเชื้อเห็ดให้คงอยู่ในดิน และต่อไปเห็ดก็งอกในบริเวณพื้นที่เดิมๆซ้ำๆได้ทุกปี
เอาไม่ใส่น้ำมันด้วยเหรอคะ จนกว่ามัน
โดยช่วงนี้ชาวบ้านมีรายได้เสริมอย่างดีแทนยางพารา
น้ำในจะออกเองครับจะหวาน ปรุงรสไปนิดหน่อยเหมือนน้ำปลาอะไรแบบนี้ครับ
เมนูที่ทำเช่น
นิดหน่อยเอง
ผัดน้ำมัน
ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
แกงเลียง
ครับ
ผัดหัวกะทิ
ไม่ต้องใช้น้ำมันให้กระทะร้อนแล้วเปิดไฟ
ต้มกะทิ แต่ส่วนตัวจะไม่ใช้น้ำมัน
เปิดไฟปานกลาง
เพียงแต่เอาเห็ดที่ล้างสะอาดแล้วใส่ลงในกระทะไม่ใส่น้ำมัน
ฝาครอบ ครับน้ำเห็ดออกแล้วก็
แค่ปรุงเล็กน้อยแล้วปิดฝาไว้ น้ำเห็ดออกมาก็จะหวานอร่อย นอกจากนั้นในพื้นที่ยังมีเห็ดอีกหลายชนิดเช่น เห็ดจุนใหญ่ จุนเล็ก ขึ้นจำนวนมากเช่นกัน สำหรับเห็ดจูนจัดอยู่ในตระกูลวงเดียวกับเห็ดโคนหรือเห็ดปลวก ลักษณะของดอกจะเล็ก
ร้อยห้าสิบเอง
และสั้นกว่าเห็ดปลวกหรือเห็ดโคน สามารถพบได้ตามป่าฝนหรือสวนปาล์มเช่นกัน สำหรับชาวบ้านได้บอกกับเราว่า สองปีที่ผ่านมาสามีไม่ได้ไปหา แต่ปีนี้สามีออกไปหาได้มาหลายกิโลกรัม หากเป็นดอกที่บานแล้วตนเองขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่หากเป็นดอกตูมจะกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ช่วงนี้มีเป็นจำนวนมาก บางคนหาได้เป็นเข่งๆ มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ในขณะที่ทางด้านคุณยายลำยอง
เยอะไหมคะป้าวันนี้
อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีค่ะ บอกกับเรานะคะว่า
ขายได้แต่ได้เลยนะคะ
ลูกชายเป็นคนไปหามาได้จากพื้นที่ในป่าและในสวนปาล์มน้ำมันแค่
ว่าขายได้นะคะ
สาม วัน มาขายได้แล้วประมาณสองพัน
ค่ะ
บาทแล้วค่ะ
หมากเลยนะวันนี้นะ
แต่บางคนเดินหาเก่ง
ขายได้แต่ได้เนี่ย
ได้ครั้งละ สองถึงสาม กระสอบปุ๋ยเลยนะคะ หรือประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบกิโลกรัม
เคต้องทำวันนี้นะ
ในพื้นที่มีมาก ส่วนตัวจะมีคนสั่งจองด้วย โดยเฉพาะแม่ค้าจะซื้อไปขายต่อ หากขายแบบเหมาทั้งดอกบานและดอกตูม คุณยายจะขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่หากขายเฉพาะดอกตูมจะขายกิโลกรัมละ สองร้อย บาท ทั้งนี้
ได้เบี้ยกันเป็นกองเป็นกำเลย
เห็ดโคนจะขึ้นในช่วงที่มีวันพระเท่านั้น
ป้ามันหมากนะเขาว่าด่านไหนเนี่ยป้า
ทั้งก่อนและหลังวันพระ ทำให้ก่อนถึงวันพระและช่วงวันพระ
มีแต่ได้ก็หมด
ชาวบ้านจะเร่งออกหาเห็ดโคนเพื่อนำมาขาย
ป้าขายไหนตัวนี้
แล้วก็มาเจอบางทีก็ก็มารับ
ค่ะ
อ่า